คลิปนี้ขอย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมา อเมกับบล็อกทำงานเสร็จแล้วคือหิวมาก ตั้งใจมากินชาบู แต่ร้านเนี่ยหยุดวันนี้วันที่เรามาพอดีเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไว้มาครั้งหน้า เราสองคนลองเปิด map หาร้านแถวๆนี้ อยากได้ที่มีบรรยากาศนั่งกินชิลๆ แต่พอมาถึงร้านที่สองก็ปิดเหมือนกันค่ะขำแห้งเลยอะทุกคน
โอเค เดี๋ยวเราจะไปฝางเอานะเจ้า
สุดท้ายก็ตัดสินใจไปอำเภอฝางนะทุกคน ตอนแรกอเมจะไปอีกร้านหนึ่ง แต่รอบนี้เช็ควันก่อน และใช่ค่ะ ปิดวันนี้เหมือนกัน จะได้กินไหมเนาะ และนี่ก็เป็นร้านที่สี่ อันนี้บล็อกนึกขึ้นได้เลยแนะนำให้มานะคะ ได้กินจริง ๆ แล้วค่ะ สิ่งแรกที่อเมประทับใจเลยก็คือบรรยากาศมันดีมากทุกคนดีกว่าที่คิดอีกอะนั่งดูอะไรไปเพลินๆนะ
มัน
เสียดายวันนี้ไม่ได้ชวนแม่มาด้วยค่ะ คือตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมากินหมูจุ่มหรอก แต่พอทำงานเสร็จแล้วว่ามันเหนื่อยทุกคนแล้วมันก็หิวมาก ก็ตัดสินใจหาร้านหมูจุ่มเลยค่ะ ลืมบอกเลยเราอยู่ที่ร้านตีนดอยนะคะอเมคิดว่าคนฝางหลายคนเคยมาแล้วล่ะ เพื่อนบอกเลือกที่นั่งได้ดีมาก ฟ้ามืดฝนมาฮันละเจ้า จริงๆโซนอำเภอฝางชัยปราการเนี่ยร้านอาหารมีเยอะมากนะทุกคน แต่อเมคือไม่ค่อยได้ออกบ้านไง แล้วที่นี่ก็เปิดมานานแล้วทำไมเราเพิ่ง